ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาหาเห็ดมาได้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาทำการแกงเห็ดเผิ้ง เอามา มีด มีดมาให้อา ดีป้าลุงเบิ่ง
ป้าลุง
ปะพี่น้อง แล้วก็เฮาสิแกงเห็ด บ่แม่นแกงเห็ดอย่างเดียวพี่น้อง สิแกงเห็ดแล้วก็สิตำบักหุ่ง
อื้อหือ หลายเมนู
หลายเมนู ตัดถิ่มซะ ใบมันบ่มีประโยชน์ปานใด
นี่นะ ตัวนี้มันตันทาง เออ เออ พอแล้ว พอแล้ว มันจะหมด ว่าตัดมันก็ตัดเอา ตัดเอาเนาะ
พอบ่
เอาไว้เด็ดยอดมันเอามาลวกกิน ผักอันนั้นอย่าพาตัด พอแล้ว
พอได้กินเนาะ บักหุ่งเอื้อยเราปลูกไว้ พี่น้อง บักหุ่งหน่วยที่มันแก่แน่ได้นี่ หน่วยนี้แฮงมันยังบ่ทันได้แก่เด้อพี่น้อง
ปะมัน
เขาว่าปิดถิ่มเป็นหยังก้อยหน่วยนี่
อีบ่เอา ปะมันใหญ่
เอาปะให้มันสองหน่วยนี่ใหญ่
ว่า
หรือว่าปิดหน่วย
มันแย่งอาหารกันบ่
ก็บ่ฮู้คือกัน ปิดตัวใดถิ่ม
หั้นแหละ หั้นแหละ ในมือจ้ะ หั้นแหละ
ปิดถิ่มว่าตัวนี้
เออ
เสียดายเด้
เสียดายก็บ่ต้องปิด มันกะว่ามันสิเป็นกระดันหรือว่าแก่แดด เฮาก็ปิดถิ่มก็ได้
เออ เสียดายเด้พี่น้อง เอาไปตำเป็นหยังนี่ ตำได้บ่นี่ มันก็อ่อนเกินเนาะ
มันอ่อน มันขม
เอาตัวนี้เนาะ
เออ หั้นแหละ ปิดได้ จังซั่น
ตัวนี้เด้อค่ะ
เฮ้ย ปล่อยมัน ให้มันเป็นกระดันเนี่ยหั้นแหละ
มันสุกแล้วเนาะ พี่น้อง เฮาสิแกะ เฮาสิตำมัน
ตำกินกับผัก
ใหญ่ไว้ ใหญ่ไว้เนาะ บักหุ่งเนาะ
โอ้ ตอนนั้นฮะ อันสวยอยู่เนาะ ตอนมันยาวๆ หั่นเนาะ
ซอยเด้อพี่น้อง
ซอยขาดได้บ่นี่
จะเอาบ่วงขูดเอาก็ได้ มัน
เดี๋ยวนะ
อันนี้เปลือกเนาะ เฮ็ดกินอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องนี่ บอกได้เลยละ อาหารดี
อีแม่เราเฮ็ดอันนี้ เราสิย่างอีหยังนี่ สงสัยเราสิเอาเป็ดเรามาขาย
ซื้อซี้นมาให้เราย่างหน่อยติ
เออ เดี๋ยวสิ โอ้ย ข่อย
เงินถืกเลข เออ ค่ะนะ
<laughs> เงินถืกเลข เดี๋ยวจะซื้อซี้นมาย่างก่อน เออ มาย่างให้อีแม่ แม่นๆ เฮาสิไปซื้อไสล่ะบัดนี้ ไผขายบัดนี้
ตลาดเด้อ
ตลาด <laughs> แม่น เฮาไปตลาดเนาะ ซะเนาะ ซื้อซี้นมาให้แม่ บางทีเราเฮ็ดอันนี้เนาะ
มื้อใดเขาจ่ายเงินเลย
มื้ออื่น
มื้อฮื้อไปตลาด มื้ออื่นถ้าวันพุธมื้อ
สาวสกอยถืกเลขพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะซื้อซี้นมาให้แม่ย่าง เพราะเราเห็นแนวย่าง <laughs> จักเราเห็นอีหยังบ่จักแล้ว ซื้อมาให้เราย่างก่อน ถืกบ่ดวงบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พอได้กุ้มกิ่ม
ถ้าเบิ่งคลิปเด้อพี่น้อง
<laughs> มันเกินไปในคลิปเจ้าแล้วต้องถ่ายตอนดับดังนี่
ได้แล้วสิไปถ่าย
เออจักเอา
แต่ว่าข่อยต้องตามติดพวกเจ้าตลอดเวลาเพราะว่าจังสิได้
เออ ตาติ๊บได้มันสิได้อันนั้นเด้ ติดหนีปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิใส่หนีปีใหม่มันสิกุ้มบ่นี่ใส่หนีปีใหม่แล้วก็ ซื้ออันนี้มาให้อีแม่ยา จักถือจักบาทจ้ะ
ตำบักหุ่งตำพี่น้อง
ใจ ใจถ้าอ้วน
อะไรเพิ่นสิเปิดอย่าให้เห็นเด้ออย่าให้เห็นในกล่องเด้อ
เออ
อย่าเด่นอย่าเด่นอย่าเด่นอาย
เออ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแนวนั้น
อายอาย อายท่านผู้ชม
พ่อแม่พี่น้องหอยแตนตอด
เอออย่ากัดเหม็น
ตำบักหุ่งกินกับผักขาเนาะ ท่านี้ได้ความแซ่บ
แย่เมื่อไหร่คนบ่ได้ออกมาเนาะยำข้าวปุ่น
มือได้ปะ
พอจะจ่อย
มือ
ถามว่ามันจะเรียน
มือคือพี่นนท์ด่างเห็ดจ้ะ
จะวัน
<coughs> โอ้แกงเห็ดสดน้ำ อันนี้เนาะแล้วก็ ปาด
นี่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
ถ้าค่อยด่างนั้นรับรองเลย <laughs> ว่าค่อยด่างดี
มึงมือนะข่อยตำข้าวปุ้นแซ่บแซ่บ
ข่อยคนอื่นด่างข่อยก็บ่มั่นใจถ้าข่อย <laughs> ข่อยด่าง
ซื้อมาดิสิตำให้กิน
หมใจได้สีมือมาดิ
ข่อยมัน ข่อยมั่นใจว่าข่อยด่างแบบ
ไม่ได้หมอหนึ่งเนาะ
เออข่อยตำใส่หมูยอหมูยออยู่เพื่อนกันเนี่ย
ปาด ทีมชาติเถ่าๆฮะมันสิบ่คือหมู่
ใช้ โอ้ยเห็นไงเอานี่แหละนี่แฮ่ง
ผักขาก็มีป้าผักขาใบ
น่ากิน <laughs> มันใหญ่กว่าหมู่
บางอันไปใส่บางอันซื้อมาดิมือแรง ซื้อให้บางอันซื้อกระปุ่นมาให้โลหนึ่ง แล้วคอยบ่อยากมาได้แต่ว่าคอยซื้อ
มันสิมาอยู่
เออให้มันเอาออกมาตามถ่ายคลิปอยู่หน้าเลยไอเวียงมาเดี๋ยวว่าดิ
บ่ร้อนอยู่ในเพื่อนแล้วก็มา
ตอนมาหุงทางไหนก็ตำยานางพี่น้องเด้อ
ตอนนั้นว่าจะนั่ง
ตำเลย
ตำเลยดิ
ตำยานางที่ใส่แกงเห็ด ไผสิแกงก็แกงเด้อข่อยสิตำมาหุง
อย่าเข้มเด้อตำบักหุ่งอย่าเข้มเด้ออย่าสมแห้ง
บ่เค็มบ่สมบักนาวจักมีจักบ่
เอาพอดีพองะ
สิบ่ได้เอาปากคามบ่ซะ
มะขามก็ได้คันมี
อย่าได้มันบ่มี
ขามสุก
เฮ็ดหยังล่ะ
คันกกใหญ่หันสิมีบักขาม
จะปวดทีบ่ บ่ลูก
เดี๋ยวขอสิไปหาเบิ่งในกกเนี่ยขอเห็นขอเอาอยู่ขอเอามาให้
หาทำไมแม่ทงค่ะแม่
มื้อนั้นเนาะอีดูเนาะเจะกิน
ในถุงตัว
ส่งค่ะ
สมพะเนาะ
ใด
ยังดิบนะ
มันหวานเปียกมันสิไปตากเลย
ขอไปปีนเอาละฮะ
มันหาเรื่องอยากตากแล้ว
เอามา
แต่ว่ามันบ่อยากสมปานใดมันผู้ดีแสบ
ลงมาพี่ ถุงกูตัวนั้นบ่เป็นถุงมึง
มันอยากตากส่ง
ที่ถุงมึง อันบ่มึงตาก
สำเร็จเลย เดี๋ยว
ตามอันนี้ก่อน
มันคือน้ำเคี้ยวบ่ออกว่ามีปอก
ขันน้ำติ
มันโดเด็กนี่
ต้องคั่นเอา
จ้า
ต้องขันเอาน้ำ
ขันเอารวยเกลีย
เออมันบ่เคี้ยวซ้ำ
แกงหน่อไม้ใส่แกงหน่อไม้
จากห้องบ่แหลก
แกงเฮ็ดใส่อันนี้เนาะพี่น้องยานาง
ใส่ได้ซ้ำเออนี่เด้อ
จะย่องเอาแค่แน่มันอันนั้นมันบ่หนามันบ่
จะได้จังขี่รถมาไหนเนาะจะขามหอดใส่ จะได้จังขี่รถมาไหนเนาะ
มันก็บืนเอาไว้ซะ
ว่าเสียงรถหรือเสียงยัง
แม่นยังอันเขาเบื่อซะมาหลาย
น้ำยานางเขียว
ข้อยก็บ่เคยจักเทื่อดะ ครั้งแรกได้นี่
อุ้ยมันหอมยะนางแซ่บ
แต่แนวมันเย็น
ข้อยเคยแต่แกงใส่
ต้มหน่อไม้ซุปคือกันใส่น้ำยะนางแซ่บ
แนวมันเนาะแนวมันจังซี่
มันจังหอม บ้านเฮาบ่ค่อยเฮ็ดมันบ่หอม แต่ว่ากรุงเทพเขาเจ้าเฮ็ดอุ้ยหอมแซ่บ
เจ้าค่ะเอาขวานใส่หลุดค่ะ
ได้ซื้อรถก็ได้เอาความใส่
น้ำป่งบ่หลาย
คือ
เขาเบรกว่าจะ
<laughs> วัยรุ่นเขาแหวกโลดขาว
ตามมาจะ
แม่นี่ดีวัยรุ่นเขาเจ้ายกโลด
เอาของบ้านก็พี่อ้ายมันจะว่า ไปให้เขา
เฮ็ดกินอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยว้าย
พอละ
น้ำนี่ได้นี่เพื่อน้ำเฮ็ดออก
บ่
พี่ไก่น้อย
ใส่ก็ให้มันรู้ตัวก่อน
ต้องใช้ได้ด้วยค่ะเบื่อ
ไผแม่หอยอันนะฮะแม่หอยหอยหอมหอยเดือ
คอยได้จะไปหอยก็มาหุง
เฮ็ดเพื่อหยัง
เอาให้มันหมากติดแต่ว่า
ให้มันเป็นหมากที่หัน
แม่นบ่
มันเป็นหมากได้อันนั้นโบราณเพิ่นพาว่าพาเฮ็ดพาว่า
เห็นบ่สินอีแม่งยังมาขอสินกูไปนุ่งให้มาหุงมัน
เอาสินขาดไปมัดต้นมะฮุ่งเพื่อนยายโอเนี่ย
ให้มันเป็นเนาะ
ให้มันติดลูกเออ เอาผ้าถุง
โอ้ยสาแม่นตั้งหมาก
เอื้อยก้อยมาแต่บักขามได้บ่
ไปได้ตำ
โอ้ยไผมาคุณนะ อ้นไผมา
บักขามสุกได้เขาบ่ได้เอาบักขามดิบ
โอ้มันนี่มะขามดิบก็แห้งดีแล้ว
กับซุกนะไปเบิ่งไผมา
เออ
ไผมาแน่มึง
มันเทิม
แน่มึงหนอง
นี่มันเทิมนี่
ไผมา
มันก็มีตัวดิบตัวสุกผสมกัน
เฮ้ยไผมาแน่เบิ่งในทางมา
เอามาใส่แกงเห็ด
แกงเฮ็ดเขาบ่ได้ใส่เขาใส่แต่ข้าวเบื่อ
เอ้ย
เขาใส่ข้าวเบื่อกับเขาใส่นะ
เอา ใส่กับเบอร์แทนนะเนาะ เอาบ่ได้แกงแบบออริจินอล
พ่อผู้ใดได้มาอุ่นพ่อไผได้มา
พอไผเดี๋ยวมา
เอ้ย เอาไปนะเขากินได้ชุดเอาชุดเอาหา
แม่นบ่
เด้
อีก้อยยังกินลายอีก้อยยังกินได้ก็หมู
เอาอดกินแน่
ไหนเอาตัก
กินเดี๋ยวก็ขอกินเดี๋ยวก็เบิดอ่ะ
ขอจะไป ข้างแล้วขอสิปรุง
ข้อยสิตำบักหุ่ง
สิใส่ข้าวเบื่อนำ ให้มันอุตุเนี่ย
จะได้กิน
แกง
เดี๋ยวใช่แล้ว
ใส่จะได้ทางดังเลย
น่ะ
เอาใส่บ่
ได้มาแต่ไสหะ
จะได้ต่อ
เฮ็ดขาวอย่างดีตาตี
เฮ็ดขาว
อย่างว่านะ
อย่างเงี้ยเนาะ
กะเฮาจักหน่อยกับพ่อบ้านปุ๋ยนะ ອີກ 3-4 ມື້ນີ້ 4-5 ມື້ ເລັ່ງມັນໂລດ ໃສ່ປຸ໋ຍຫຼາຍໆ ໃຫ້ມັນງາມໆ ລົກສຳບາຍພ້ອມ.
ໃສ່ຫຼາຍເຕີບເນາະ ໃຫ້ມັນ
ເອົາບໍ່ພັນ ດັງຢູ່ບໍ່?
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຊິແກງ.
ກາແກງເນາະ.
ແລ້ວຈັ່ງຫວະ.
ເອີ ປີຂ້າງ.
ເອົາ ເອີ
ເຫັດຂາວ. ຍັງອຶບ ໄດ້ຈອງ.
ປາແດກຂ້ອຍກໍເອົາມາ ປາແດກເອົາມາ.
ໃສ່ປຸງເຄື່ອງໄປເລີຍ ກົດກໍໄດ້ກິນແລ້ວ.
ໄດ້ກິນຂອງແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັດເຜາະບໍ່ໄດ້ຫາກິນງ່າຍໆເດີ. ເຫັດເຜິ້ງກັບເຫັດເຜາະ. ເຫັດເຜາະມື້ວານນີ້ໄປປາກເຊຖາມເບິ່ງໂລລະແສນ.
ເອົາ ຍັງແພງຢູ່ບໍ່?
ເອີ ມັນອ່ອນເດ້ ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ອ່ອນປານໃດດອກ ອ່ອນແບບແກ່ໆ ປົນກັນ.
ໂອ້ ແລ້ວຢາກໄດ້
ຄັນມີແຕ່ອັນອ່ອນຫາຂ້ອຍເອົາແລ້ວ ຂ້ອຍຊື້.
ເອົາໄປຍັງຊື້ໃຫ້ປ້າໂອເລີຍ.
ໂອ້ຍ ໃຜອັນຊິໄປຫັ້ນ.
ຊື້ແຊ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ເນາະ.
ແບບມັນອ່ອນແກ່ປົນກັນ.
ໂອ້ຍ ມັນວ່າແມ່ງບອກວ່າຢູ່ນີ້ ເບິດແລ້ວບໍ່?
ເບິດແລ້ວ.
ກິນໄປເທື່ອຈົນເບິດ.
ເວົ້າແລ້ວວ່າ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ແກງເຫັດພີ່ນ້ອງ ດຽວຂ້ອຍຊິຕຳບັກຫຸ່ງປະ ເອື້ອຍກ້ອຍ.
ຕຳເລີຍ.
ຕຳເລີຍເນາະ.
ໃສ່ຊູລົດໜ້ອຍໜຶ່ງ.
0.5 ເດີ.
ນີ້ແຫຼະແຈ້ງສຸດອະ ແຈ້ງສຸດ ທຳຊິຂ້ອຍຊິຫາໝູ່ໃຫ້ເຈົ້າແລ້ວລະ.
ເອົາເຜັດຫຼືບໍ່ເຜັດ?
ບໍ່ເຜັດ.
ບໍ່ເຜັດດອກເນາະ.
ເອີ ເອົາແບບທຳມະດາ ພໍດີພໍດີຫັ້ນແຫຼະ ແບບບໍ່ຕ້ອງເອົາເຜັດມາກ.
ເຂົາວັດເຂົາວ່າໄດ້.
ເອີ.
ນ້ຳປານຄ່ອຍເທເດີ.
ຜູ້ກຳກັບກັບກຳກັບໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຢ້ານເຫັດເຄັມ.
ມັນໃຫຍ່ເດ້ຂວດ <laughs> ມັນລົງສະບາຍ.
ມາ
ມັນລົງສະບາຍ.
ຄົນແຮງມີປະຫວັດບໍ່ເຮັດເຄັມຊ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ຂວດນີ້ມັນ
ຂ້ອຍບໍ່ເຄັມເດີ ບັດນີ້ຂ້ອຍສັນຍາກັບຕົວເອງນະ ຂ້ອຍຊິບໍ່ເຮັດເຄັມ.
ໜ້າຈະພໍໃຈນະ.
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າກິນເຄັມໄດ້.
ໃຈ ໃຈ. ຂັບລົດນະ.
ຄັນບໍ່ເຜັດນີ້ກໍຊິບໍ່ຕຳແດກປານໃດ.
ເອີ ບໍ່ຕ້ອງຕຳແດກປານໃດກໍໄດ້.
พริกหยาบหยาบ
เอ้าคนต้องมารับ รับก่อนดิ
ใครโทรมา
รับจ้ะนะ ใช่อัน
บักอันบอก
เจ้าหัวเขากระโดดเอาหุบเลยล่ะ
ฮัลโหล
แน่นอน
มีแต่มาข้ามดิบนะเอามากินโสมไว้แต่นะ
ตายเบอร์มันบ่มีใส่ชื่อไอ้เป็ด
ข้ามเฮิม
โอ้ยมะขามแม่ง
เออ
มันอันนั้นเด้
ฝนตก
เออเออนุ่นก็ได้
หันเด้อเอามาเฮิมเฮิมจะมีบ่
มาเคิมบ่ใส่มาเคิมบ่
มันจะโทรหามันอีกแหละ
เออก็มาเฮิมหันแหละมันสิเฮิมมันดิบ เออหันแหละ
เอาเบอร์เมคือเก่าค่ะ
อันไหนมันสมดีแม่มักน้ำหนาให้มันสม
แน่นอน
มันหอดอยู่ดอก เก้า
ตามใส่ก็ได้ พาในมันออก
เออเอาแม่สันโทรก็ได้
ตอนไหนผักเปลือก
โอ้ยลืมพริก ลืมตำพริกใส่น้ำ
เออ
ใส่เบอร์ 91502612 หั่น
ใส่โคกหน่อยข่อยเด้โคกหน่อยข่อย
คกหน่อยได้สะเอาบ่
อันนี้เออหันแหละขอตามหันแหละ อันนี้ข่อยตำหมักแตงมึงวันก่อน
เออก็อีนุ่นแหละ
ตำยังมันก็บ่ได้
เอออยู่เพื่อนไอ้เป็ดโลดเพื่อนอีนุ่นโลดแม่โทรบอก
มันมื่นตะลุยตะลุยไป
โทรเอาน้ำอีนุ่นแหละอัน
โอ๊ะ
เออลงดินพุ่นนะ
นี้ก็ได้ อืม นี่แม่สิโทรมันบอกว่าอันนี้แม่ใส่ชื่ออีนุ่น
ใช้น้ำได้
9150
แกงเห็ด
2612
ตัวไหนแกงเห็ด
ไปแม่ไปเล่นน้ำให้หน้าคุณ เด้อมึงอยากสิลงหวยเด้อมึงไปลงให้หน้าเด้อ เด้อ สิเล่นลงหวยเล่นลงหน้า
เขาเห็ดกินสองสัตว์
อันนี้เนาะ
เบิ่งตำกับบ่แดงบ่แดง
เห็ดกินสองสัตว์เลยพี่น้องตำสองสัตว์
ตำซอส
ผู้หนึ่งอยู่เทิงผู้หนึ่งอยู่ลุ่ม
พ่ออะไร
เออว่าเราบ่เห็นสากใหญ่เนาะไปตำยะนางก็รอสากน้อยๆกะลอกกะลอก
สมพอจะงานแหลกเนาะ
เออนะบัด
กะลอกกะลอกอยู่
ตามยานางบัดตามสะโคกใหญ่ประจากหน่อย ตามสะเด้อ ลูกน้อยๆฮะที่มันบ่อยากมีในมันในน้อยๆได้ปิ
ไผล่ะเขาเฮ็ดอีหยังนี่ฮะ
ฮะ
ได้บ่
ในมันน้อยๆได้
เนี่ย
นะฮะตามสะเด้อโดด
มันสีคิ้ว
ฮะ
บ่ได้ใส่ปิ้งไข่
บักอันส่งมาหรือบักอดส่งไป
ต้นที่ส่งไปหาไผไผ
เท่าอันเฮ้ยบักอดเฮ็ด <laughs> ส่งสติกเกอร์อันสิตีจะส่งไปหาอันเด้อ
มึงบีบหันบีบนี่มันก็ไปตำทั่วที่อีก
เออไปหาส่งไปหาคนตัวทีบตัวแดนเจ้านี่เล่นโทรศัพท์คนสิบ่ให้เจ้าเล่นแหละ
ตำแบบโบราณไหน
บ่ได้เนาะใส่บะขามเนาะ
ส่งไปหาเท่าอันเป็นร้อยสติกเกอร์
ฮะ
อันสิตีหาเฮ็ดเว้าละหัว อันสิตีได้นี่
หอมเลย
เจ้าสิหัวอันสิตีจังหน่อยอันมาอันสิตีเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
อืม โบด้านค่ะก็ดีเนาะ
อันสิหายหยังเด้อันสิว่าหกเต็มโทรศัพท์อันนี่
ปรุงไงอ่ะ
ต้องสติ๊กเกอร์หาอันไป จักอีหยังจักอีหยังตัวอีหยังเพิ่นส่ง
บ่ใส่น้ำตาลหลายเพราะว่ามัน เฮาบ่มีบักนาวหลาย
ใส่มะขาม
สิ่งที่เราสิใส่หลายก็คือ
เบาๆ หัวข่อยด่านบ่ได้ปีเอ้ย หัวข่อยด่านบ่ได้จะสงสารแน่ผมดวง
บ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่เด้อ แกงเห็ดบ่
อืม ปลาร้าเฮาตัวนี้เด้อเอาตัวนี้
เอาแบบปนกันเด้
มาผสมบ่
คนเลยเขาเบื่อเจ้าสีใหม่ก้น ให้เขาเบื่อสู้ก้นจังนะ
หนึ่ง พอเนาะ
ปลาร้า
ใส่นิดนึงเนาะ
นิดนึงได้แล้วนิดนึง
เอาทิมเอาทิมเลย
พอ นั่นแหละ
หาเบิ่งว่าเฮ็ดผึ้งเกิน
ฉันมันคนมีประวัติ
ปัญหา
ก็ว่าหา
ที่เค็ม ก็เลยกลัวมันจะเค็มแต่งเพลงให้ปีด้วย
มาเพื่อ
เนี่ยว่ะฉันมันคนมีประวัติถามเค็ม
เดียว ขนมเคียงเรา
มาคอยซีบัดนี้
อ้าว
คอยคือดำแต่ว่าเหมือนคอยคือดำ
หนังเฮียงแล้วโลดฮะ
อืม เห็นไหม บอกเค็มอร่อย
ยังจะไปเห็นอยู่บ่
อันนี้นึงก็ได้น้ำปลาแดก
ยางไปเรามา
แต่นิดนึงได้นิดนึงนี่นะเพราะมันแสบเด้อ
สีขามตะอีสีขาม
<laughs>
ดอกน้อยๆอุ้ย
ทำไมพี่น้องตาเขียวใส่กันนะเมื่อกี้นี่ตาโตพ่อมึงมันแสบแล้ว
เนาะ
ไผ่ ในกลุ่มน้อยๆ
มันหวาน
อืม
ใหญ่อีหลี
บักขามมันต้องใส่บักขาม
มาตัวนี้มาน้ำไผ่เอง
เข้ามาไผ
มันอยู่หน้า
เรียบร้อยเดี๋ยวพี่น้องตำหุ่ง
อืม
อยู่นะมาหาผู้บ่าวตัว
มึงบ่
มันเอามาแล้ว
แซ่บ
หาคนนี้
ไปเบิ่ง
แกงเห็ดเท่านะ
กินหางอยู่
แซ่บๆเลย หมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
นี่บ่
เหลือแต่ข้าวเบื่อจืด
บ่มีคำว่าเข้มสุดนะ
ว้ายเต็มหม้อเนาะไปดูก็ดี
ที่กินข้าวแล้วว่ามากัน
แต่แดกขนาดหันน้อยหนึ่งหนึ่งได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
หน้าคนอยู่เลย
น้ำเฮ็ดมันออก
โอ้ยจะมาบักชน
แต่จริงแต่แดกขนาดนิดเดียว
อยู่น้ำหมูอยู่น้ำห้ำเนาะ
สุกแล้วบัดอันนั้น คันสุกแล้วกับปลาโลด
คนอุกน้ำคนเลี้ยงมาบ่หับผิดชอบอุก
บ่ติดก้นหรอก
ใส่ปวก แซ่บ
พี่น้องแกงเห็ดบ่ได้แกงอีหยังเดียวนี่ใส่อยู่บ่ผักคาในแกงเห็ด
ใส่ผักอีตู่
ใส่ผักคากระแสบได้
นี่ไฟตู้เก็บมาอันนั้น
ใส่ผักใส่ส้มยางโหลดเนาะ
ใส่ผักคา เออ เออใส่ผักคาน้ำ สีสันไงสีเห็ดไหม เออเด็ดผักคามานะโอ้ยควัน
กินมาก
เกลือหน่อยเลย เอาของมา
หอมอันนี้ ก็บ่เคยแกงจักเทื่อเลยพี่น้องใส่อันนี้
ไม่ใช่ลำโพงอย่านั่งเขาเรียนสิ
เขาบ่เคยได้คัน ใส่ก็ใส่แต่นิดเดียวแล้วก็ใส่ใบคามนำบ่เคยแบบว่าใส่ข้าวเบื่อใส่อิหยัง
เบื่อเขาเจ้าบ่ได้ใส่เขาใส่เองเขาจะ
มันก็คือแกงหน่อไม้ ก็คือแกงหน่อไม้นะแต่ว่ามันบ่มีแค่หน่อไม้ซื่อ
เอ้าบ้านเขาเจ้าต้มหน่อไม้ซุปเขาเจ้าก็ยัง
ใส่ใบนี่หอมขนาดนั้น
สินะเฮ็ดเอง
ซุปแล้วบ่
เออสุกแล้วแหละ
เฮ็ดไว้แล้วสิได้มั้ย
ระวังได้พังดินทรายเด้ มีดินทรายหลายอยู่
โอ้บ่ได้พัง
มันบ่มี
ว่าแถวนี้
ป๊าดพี่น้อง
มันแต่ขี้ตม
หอมหอม มันบ่มีเห็ดเบื่อ แต่ว่าข้อยว่ามันอยากจางแต่คนมักเข้ม
เอาปลาแดกใส่นิดนึง
ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก เอามาเข้มปลาแดกมันยังแซ่บ
นัวปลาแดก
เอาไปแดกเหรอ
โอ้ย
ปลาแดกก็ได้น้ำปลาก็ได้
เออ
ตัวนี้
คันข่อยหันแซ่บพอดี แต่คนอื่นเอามาแม่
น้ำปลาก็ได้ปลาแดกก็ได้
ใส่นิดเดียว
เอาตบยุงให้เด้อ ตบบ่
ใส่นิดเดียวพอ
โอ้ย
แล้ว ทุกอย่างก็เอาเกลือใส่ตีมันจังสีนุ
บ่ได้ใส่เกลือบ่
ใส่ได้
เกลือจิ้งหรีดมันก็บ่นัวได้
ใส่เกลือนิดนึงมันก็นัว
ใส่ได้ พอ
ขนมมันใส่เกลือกับใส่เกลือเนาะ
โอ้ย น้องนั่นคือตัวใหญ่เลยน้อง กินนี่ยังเป็นอาหาร ปูอ่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อบัดนี้ ตำบักหุ่งก็เรียบร้อยบ่เผ็ดบ่เค็ม
พอดีแซ่บ
อันนี้ก็หอยเดือหอยเดือซื้อมาโล140,000เมื่อวานนี้
ตักตัก หอยหอมหอยหอม
หอยหอม
หอยหอยเดือ
ตักเบิ่งแม่ ให้แม่ตักพี่น้องบัดนี้ พากันหิวข้าวแล้วนี่12 โมงกว่า
เอาเราว่าผักคานี่
เอาล่ะ
อันซ่อนผักคาเนาะ
โทรให้บางอันซื้อข้าวปุ้นมาเป็นยังมื้อแดง
ตำอีกเนาะ
อืม คาเนี่ย
เอาเนี่ยหั่นถ้วยแก้ว
มามากินแม่
เด้อพอเลย
เดี๋ยวลงมาเด้อใครสิกิน
มาเด้อมาเด้อ ต้มหน่อไม้ในหม้อเด้
อันนี้ตุ๊กน้ำมันกัน
พี่น้อง
หันนั่นกูน้อยหันคอยสอบดีเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ต้มหอยมามาขึ้นมา
อืม
เออก้อยมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะบาดนี้
มาเด้อมาเด้อน้องอ้นเด้อ
ไปนั่งไป
เยี่ยมฮะ
ตักสองถ้วยบ่นี่แม่
เออจักสองสวย
ป้าดู
โอ้ย
เรื่องอำลามเนาะ
เลย มันคือน้ำ
กินน้ำเป็นว่า
เอาดูเอา
ไปคึด
ได้ยินบ่ได้ ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยโทรศัพท์ที่ใดมันสิแตกเลยนะนี่ไว้ก่อน
ขึ้นมาขึ้นมามาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมากินแกงเห็ดเพิงมื้อนี้ได้กินแบบ
เอา
จุใจเลยเนาะ
กินแบบจุใจเนาะมื้อนี้
นี่เด้น้องนี่เด้ของน้องนี่
จะสินั่งใช่ไหม
กินโลด
เบิดกันบ่
โอ้เบิดอยู่
เดี๋ยวห้างสอดกันนี่
เดี๋ยวเจ้าได้อยู่
อ่ะพอนี่ซ้อนกันนี่
อืม
ยามาพี่ที่พระโอด
เอ้ยมาเพี่น้อง
เอาสอดนี่
แม่ยังขึ้นมา
น้อง
เป่าก่อน
เอามอนเอามอนออกลูก
อันนั้นมานั่งก็ได้ใส่ได้เลย
เอามอนออกทางหลัง
อันนี้นี่กระปุก
นี่สองคนก็ได้
เออบ่ยากหรอกเอากินก่อน
ย้ำมาพี่โอนย้ำมาพอโต
เพราะว่าเขามี
เอา
เขาสิติดมือเฮ้ย
ขู่อยู่ เอาขู่
มันห่อนอย่าเผากิน
แต่ว่ามันหอนได้พี่น้อง
เออมันหอน
โทษกินบ่ได้หรอก
เด้อบ่วงเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวกินข้าว
เอิ้นปลาลุงกินข้าวนำสิ เอาปลาลุงกินข้าวนำ
ยังไง
ไปไปต้องกินข้าว
แต่กินมันอันนี้เนาะมันเป็นไตด้วยนะมันเหมือนไตไก่เลยนะยำกุดๆนะ
ยำกึบกึบ
แต่มันห่อน
มันห่อน
อืม
กินจนเย็นก่อน
<laughs> น้ำเย็นก่อนยังกินได้ มันห่อนกินบ่ได้
กินโซ่บ้างมากินแซ่บๆโดดของแสบของหวาน
โอ้ย หอย
อืม
ผม
กินเผ็ดยัง
ป่นด้วยนะยังเอามาเลยบ้าง
จะเหมือน
กลับไปก็มาเลย กินบ่น้ำยัง
กินเยอะ
สิมาสิซื้อให้
ยังลูกยังเจ้าอยากกินตัวไหน
ฮะ กินกันก็ได้
บวกไก่มา
มันอยากกินหอย
มึงบอกบ่
นั่งออกจากพักค้าไปจับ
น้องอยากกินหอย
ผักคายุบตำหุ่งพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บ
อืมอืมอืม
ๆอะไรบ้างเนี่ยเลย อีต้นตากล่องเลยเนาะ
กินกันนะ ว่าอยากไปไหนเรากินกันด้วย
ว่าต้องเกรงใจวะ
นี่บ่อยากเอา
บ่ต้องเกรงใจกินกันเลย
ขาตั้งกล่องมาเฮ้ย
เรื่องเอาค้าตังกล่องมากพี่น้องเลย ใครบ่ได้กินมื้อนี้พ่อของพ่อให้
กินอีหยังแซ่บบ่จ้ะแซ่บแฮงบ่
น้องกินหยังน้องกินหอย
เออก็เรื่องเขานะ
เอิ้นปลาดุกกินข้าวนะ
เอิ้นปลาลูกกินข้าวน้ำกินข้าวน้ำน้องอ่อนเด้อ
หอนอยากกินคำใหญ่ๆแต่ว่ามันยังหอนพี่น้อง
โอ้ยกินบ่ได้เพื่อ
เย็นนะบ่
แซ่บแห้ง
โอ้ยยังหอดยังหอด
น้ำหอมด้วย
กินบ่ได้หอดได้อด
อมหอนเนาะ
ไปหาทาง
เห็ดมันอม
เขาจะก็มาดัง
ข้าวแกงเนี่ยเขาจะมาหาที่ดัง
หาเป็นอย่างดี
โอ้ยเขาหาเด้ออยู่
หาเป็นอย่างดีเฮ้ยเอาขัดดี
มาค่ะ
เอาไปพี่น้องเขาตัวไปกินข้าวกันเด้อเดี๋ยวมาตัดก่อน
เอาสูตรกินเอาพ่อบ่เอามาให้บางอันเหรอ
นั่นแหละ
นี่ก็คือมาแบบนั้นนะคะ
กินได้เบิดแกงเห็ด
แซ่บบ่
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องมีแต่อาหารดีๆพี่น้องมื้อนี้แซ่บ
บ้านนี้มันได้หน่อยคือจังแซ่บเนาะ
ว่านี้แห้งแซ่บ
เดี๋ยวหน่อยมันก็จะ
แกงเห็ดแต่ว่าแกงแบบน้ำใส
พักเป็นมะแข่งมะเขือก็กินเบิดอ่ะมีบรัวตอนกินเบิดแล้วมะแข่งมะเขือ
เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิขอตัวกินข้าวก่อนเด้อแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดเดี๋ยวสิกินให้มันเบิดเลย
สด
สดแบบเนาะยำกินนู้พี่น้องของแซ่บแกงเห็ด
มันยังสวยแบบมันหอน
มันหอนกินหมดแล้ว
ทำไมเนี่ยกินมันใจเลย
เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย